สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะในช่วงรอบเย็นของเรานี่นะเป็นช่วง พระหลักจัดโปรโมชั่นนะครับพี่จ๋าเป็นช่วงพระหลักจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆสมาชิกของเรานะครับสำหรับแผงจรพระเครื่องของเราในชุดนี้พี่นะต้องใช้ว่าเป็นชุดหลักนะครับเดี๋ยวผมเล่นแบบรัวๆให้เลยพี่นะครับพี่จ๋าเดี๋ยวผมเล่นแบบรัวๆให้เลยพี่องค์ละ300 บาทพี่จ๋านะครับองค์ละ300 บาทพร้อมส่งนะครับ ราคานี้นะพี่จ๋าอุ้ยทำไมมันเป็นราคาแบบนี้ล่ะนะครับลองดูหน้าพระก่อนนะพี่จ๋าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจลองดูหน้าพระก่อนเดี๋ยวพี่เนี่ยว่ามันเด็ดขนาดไหนมันเด็ดขนาดไหนครับพี่นะองค์ละ300พร้อมส่งนะครับสำหรับแผงจรพระเครื่องของเรานี่นะวันนี้พี่นะเปลี่ยนแปลงพี่เปลี่ยนแปลงราคานิดนึงนะครับองค์ละ300 บาทนะครับอ่ะลองดูดิพี่นะครับหลักขนาดไหนนะครับเริ่มต้นรายการแรกนะครับรายการแรกครับพี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับโอ้โหดูเนี่ยพระกิ่งหล่อโบราณครับพี่นะครับ ฐานสูงนะครับผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของวัดสุทัศน์ นะครับพี่จ๋าเนี่ยในส่วนของวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับ เก่าปึ๊ก นะครับเก่าเดิมธรรมชาติดีจังเลยพี่นะครับดูโซนเนื้อเดี๋ย นะครับพี่ลองดูเนื้อพระเดี๋ย300 บาทนะครับพี่จ๋าองค์นี้นะเอาไป300 บาทนะครับสำหรับพระกิ่งนะครับโอ้โหจัดไปจัดไปครับพี่นะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะ300 บาทนะครับจัดไปนะครับ300นะครับ300หลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟพี่นะครับท่ามาไฟหล่อโบราณครับพี่นะผิวพรรณเดิมผิวพรรณธรรมชาติพี่นะหลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะครับ คือความสวยพี่นะนับจริงๆเป็นพระหลักนะครับนะจริงๆเป็นพระหลักเลยนะครับด้วยความสวยด้วยความเก่าผิวพรรณและธรรมชาติ นะครับด้วยความสวยความเก่าผิวพรรณและธรรมชาติครับพี่นะดูผิวได้นะครับ300 บาทนะครับเพราะเงินท่ามาไฟครับพี่รอโบราณเดิมนะเผื่อท่านใดอยากจะนำไปแขวนอยากจะนำไปใช้300 บาทนะครับ จัดไปครับพี่นะครับจอบหลวงพ่อไปนะครับเก่าไม่เก่าดูเอาแล้วกันพี่สำหรับจอบหลวงพ่อไปพี่นะนะครับเนื้อนี่บอกคำเดียวเลยพี่ออกเขียวเลยพี่เฮ้ยอมเขียวเลยนะหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่2478นะครับเนื้ออมเขียวมาแต่ไกลเลยนะครับเขียวมาแต่ไกลเลยพี่300 บาทนะครับพี่จ๋าจอบหลวงพ่อไปนะเอาไป300นะครับแล้วเหรียญเนี่ยพี่นะเหรียญโชคดีนะครับพี่จ๋าเหรียญโชคดีครับพี่นะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับโอ้โหเดิมจริงเนี่ยโอ้โหเดิมจริงครับพี่นะหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่นะเหรียญโชคดีนะครับด้านหลังเป็นหลังหนูนะครับโอ้โหหลังหนูครับพี่นะครับจัดไปนะครับนะเหรียญโชคดี300 บาท นะครับ ราคานี้แหละพี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์สังกติมีหูสำหรับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับสังกติมีหู ได้เก่าได้ธรรมชาติดีพี่นะครับพี่อยากได้เก่าได้ธรรมชาติพี่คาบกูเดิมๆเลยนะครับคาบกูเดิมๆเลยนะ300 บาทนะครับนี่คาบกูเดิมๆครับพี่จัดไปนะครับจัดไปแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้หลวงปู่ยิ้มครับพี่เนี่ยปู่ยิ้มเนื้อสวยพี่นะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่ จัดไม่จัดไม่จัดก็ไม่ได้อะนะไม่จัดก็ไม่ได้พี่นะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะ เก่าเดิมและธรรมชาติ นะครับพี่จ๋าเก่าเดิมและธรรมชาติหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเอาไป300 บาทนะครับปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับปู่ยิ้มวัดหนองบัว300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญครับพี่นะครับชีราชพิษณุโลกนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วเสมานะครับชินราชพี่นะผิวปะหลอดเดิมๆนะครับพี่จ๋าผิวปะหลอดเดิมๆเลยพี่ นี่ดูดิอกเราเดิมๆเห็นไหมอกเราเดิมๆ300 บาทนะครับเหรียญเสมาชีราชพิษณุโลกนะ300 บาทนะครับโอ้โหบ้านกลางเก่าจริงนะครับพี่จ๋าบ้านกลางเก่าจริงครับพี่นะครับสำหรับบ้านกลางองค์นี้นะครับน่าจัดนะครับอ๋อน่าจัดครับพี่นะครับเป็นพิมพ์พายคู่ นะครับพี่จ๋าน่าจัดครับพี่นะครับเป็นพิมพ์พายคู่ นี่ดูพิมพ์ดูผิวนะครับพี่จ๋าดูพิมพ์ดูผิวและดูธรรมชาตินะครับสำหรับพายคู่นะ หลังเดิม นะครับพี่จ๋าหลังเดิมครับพี่นะพิมพ์พายคู่นะ เก่ามาก นะครับมาเก่ามาก นะครับเอา300 บาทนะครับพิมพ์พายคู่นะครับพี่จ๋าพิมพ์พายคู่300 บาทนะครับชีราชในพี่น้ำทองแบบวิ่งวิ่งเลยนะสำหรับชีราชนะ นี่ดูผิวดินะครับพี่ดูผิวดูพันดูธรรมชาติดิน้ำทองแบบวิ่งวิ่งเลยพี่นะครับชีราชนะ เก่าจริงพี่นะครับได้เก่าได้เดิมด้วยพี่อ๋อได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาติสำหรับชีราชอินโดจีนนะครับพี่จ๋าสำหรับชินราชอินโดจีนนะครับ300 บาทนะครับพี่นะหน้าไอ้เขาเรียกหน้าอะไรหน้าพิมพ์ A เนาะ เอา300พี่นะครับนี่ชีราชอินโดจีนนะเก่าปึกนะครับ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อแหละนะวัดหลักสี่กับพี่แล้วเหรียญหลวงพ่อขาวไหม2469เหรียญ2469วัดหลักสี่300 บาทนะครับขอบกระบอกแบบเก่าๆไว้ได้นะครับเหรียญ2469พี่ นะครับเก่าๆนะ300นะครับ300 บาทนะครับพระกิ่งอันนี้นะจ๊ะว่ากิ่งเก่ากิ่งแบบเขาเรียกผิวพรรณแห้งๆเลยพี่นะกิ่งเก่านี่นะเขาเรียกว่าผิวพรรณแห้งๆผิวพรรณแบบธรรมชาติ สำหรับพระกิ่งของเราพี่300นะครับพี่จ๋าพระกิ่งของเรานะ300 บาทนะครับรัวๆไปรัวๆไปพี่นะครับเป็นอันนี้จะเป็นพระกิ่งเฉลิมพลพระกิ่งหลวงปู่ทวดนะ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็มเหสวนครับพี่แนวสุพรรณบุรีพิมพ์กลางไหมใช่ไหมสุพรรณบุรีนะ เก่านะพี่นะเก่าธรรมชาติดูความแห้งก็ดิ นะครับเก่าธรรมชาติพี่ดูความแห้งดินะครับอันนี้ได้เก่าได้เดิมดิ300 บาทนะครับมเหสวนนะพี่นะมเหสวนเอา300นะครับมเหสวนเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญอันนี้เป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับพี่จ๋าเนี่ยพี่นะ2482นะครับหลวงพ่อวัดไซโยกนะครับเราพี่เอ้ยรับหลวงพ่อวัดไซโยก นะ2482นะ เอาไป300นะครับตัวหนังสือนี่เป็นแท่งๆนะตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะ300 บาทนะครับนี่วัดไซโยกนะครับจัดไปนะวัดไซโยกก็300นะครับเหรียญเสมาเนื้อปากก้าหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเหรียญผ่าปากนะครับเหรียญนี้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับ นะครับพี่จ๋าเนื้อปากก้านะเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี08นะ คมกิ๊บเลย นะครับคมกิ๊บเลยพี่300 บาทนะครับเนื้ออัปปาก้านะพี่นะนะครับเนื้ออัปปาก้านะนี่ดูนี่คมๆเลยนะ300พี่ นะครับหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้าพี่นะนะครับเลื่อนสมณศักดิ์300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับว่านสบู่เลือด นะครับว่านสบู่เลือดครับพี่นะครับ จัดไปพี่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับพระรอดเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับโอ้โหพี่เอ้ยเก่าจริงๆนะครับ300เท่านั้นที่หวั่นไหวนะครับแบ่งปันกันพี่300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพี่นะเขาเรียกว่าว่านสบู่เลือดนะครับ300 บาทนะครับนี่ครับพี่นะครับนะเจดีเล็กครับพี่นะครับนะแข้งหมอน แข้งหมอนเจดีเล็กนะโอ้โหคาบกุเขาเรียกคาบร่องรอยการลงกุนะครับเดิมๆคาบร่องรอยการลงกุเดิมๆ300 บาทนะครับเจดีเล็กครับพี่นะครับแล้วก็เหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะวาจาสิทธิ์ครับพี่นะครับเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมดูง่ายๆครับพี่ได้ใช้พุทธคุณเดิมๆนะครับเหรียญกลมดูง่ายๆได้ใช้พุทธคุณเดิมๆนะครับในราคาย่อมเยาครับพี่นะครับ300 บาทนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับเหรียญกลมนะ300 บาทนะครับเหรียญกลม300นะพี่นะราคาเบาๆแบบนี้นะพี่นะยังไงก็น่าจัดยังไงก็น่าจัดนะครับสำหรับองค์ต่อไป เหรียญในพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมในพี่นะเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับพี่จ๋าเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่ นะครับหลังยันสี่พี่นะปู่เอี่ยมวัดหนังนะ300 บาทนะครับพี่จ๋าเนี่ยปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่300 บาทนะครับ300 บาทไปกันต่อแบบยาวๆไปกันต่อแบบยาวๆเลยพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นเหรียญนี้เลยพี่นะครับเหรียญนี้ชื่อเหรียญว่านะครับเหรียญอุปชาวัดบ้านทวนครับพี่นะครับพี่จ๋าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอุปชาวัดบ้านทวน นะครับโอ้โหเปียกทองเดิมๆนะครับเปียกทองเนื้อสวยนะน้ำเนื้อพระสวยมากนะครับอุปชาวัดบ้านทวนครับพี่เนี่ยพี่จ๋าอุปชาวัดบ้านทวนเอาไป300เหรียญห่วงเชื่อม24 กว่าๆนะครับเหรียญห่วงเชื่อม24 กว่าๆนะครับอุปชาวัดบ้านทวน นะครับเอา300 บาทนะครับอุปชาวัดบ้านทวนนะครับ รูปหล่อในพี่นานับรูปหล่อพิมพ์ห่มคุม นะครับพี่จ๋ารูปหล่อพิมพ์ห่มคุม โอ้ห่มคุมเก่านะ เห็นไหมห่มคุมเก่านะรูปหล่อพิมพ์ห่มคุม เนี่ย เห็นไหมได้ธรรมชาตินะครับรูปหล่อนะพิมพ์ห่มคุมนะ เห็นไหมดูความเก่าดิ เอา300แล้วกันพี่นะรูปหล่อพิมพ์ห่มคุมนะครับเป็นพ่อท่านเขียวเปล่านะครับใช่ไหมใช่พ่อท่านเขียวไหมพี่นะอันนี้ต้องลองพิจารณาดูนะเอา300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะมีค่าประหลอดเดิมๆนะครับพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วมีค่าประหลอดเดิมๆเลยพี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลนะ นะครับพี่จ๋าพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูล 300 บาทนะครับพี่จ๋าพ่อธรรมจักรนะวัดเขาทองมูลนะครับแล้วก็เตารีดนะพี่จ๋าเตารีดเนื้อเหลืองนะครับพี่จ๋าเตารีดเนื้อเหลืองนี่หล่อวัดแน่นอน นะครับเนื้อเหลืองแบบเตารีดเอเลยนะเตารีดเอเนื้อเหลืองนะครับหล่อวัด เก่ามากนะครับพี่จ๋าเก่ามากเนี่ยดูเนี่ยเตารีดเอเนื้อเหลืองหล่อวัด หน้าแขวนและหน้าใช้เนี่ยหน้าแขวนและหน้าใช้นะครับ300 บาทมีราคาแบบก็น่าราคาได้แบ่งเลยพี่นะครับวันนี้ผมมาแป๊บเดียวพี่มาแค่10 นาทีนะครับนะไม่กินเวลาพี่ๆแน่นอนนะครับมาด้วยความรวดเร็วนะครับสำหรับเตารีดเนื้อเหลืองนะในพี่นะเนื้อเหลืองรอบัสผมเอา300 บาทนะครับมาแวบเดียวนะพี่นะมาแวะหาพี่ๆสมาชิกของเราพี่นะองค์ละ300 บาทครับพี่นะครับกินเวลาแค่10 นาทีนะครับพี่ๆจะได้ดูพระแบบรัวๆเลยพี่นะครับไม่มีรายการคั่นโฆษณาใดทั้งสิ้นนะครับมาวันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนนะครับองค์ละ300 บาทนะพี่นะนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ